สวัสดีครับ พบกับคุณครูพาเที่ยวอีกแล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเรา ไปกันที่ผาส่งตะวันส่วนคลิปนี้เราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง นะครับ ก็ ชื่อลานกางเต็นท์รู้สึกว่าจะเป็นลานผาพ่อเมืองหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันตอนนี้ คุณครูกับดารินลงไปซื้อของ ผมก็เลยเปิดคลิป อืมอุทยานแห่งชาติไทรทองก็อยู่ จังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยว ดูรีวิวมาก็ หลายหลายครั้งนะครับ ก็อยากจะไปสักครั้งหนึ่งเดี๋ยว เราไปดูกันว่ามันจะ เจอทะเลหมอกหรือว่าลานเป็นยังไงเหมาะสำหรับคาแคมป์ไหม มีอะไรบ้าง เดี๋ยวยังไง ติดตามนะครับ ไปครับเดินทางกันครับผม ลานกางเต็นท์ ผาพ่อเมือง เก้ากิโล ตอนนี้หิวข้าวแล้ว
คุณดูดีกินข้าวใช่ไหม
มี ตรงนี้ใช่เลย
ไปทางนี้
ใช่ใช่ใช่นี่ไง ผาหำหก ไปได้ไหมอ่ะ
อืม
เขาเล่นอย่างเดียว
อ๋อป้าก็ไม่ให้ลงเขาเล่นอย่างเดียว
อ๋อ
นี่ค่อยรถผ่านได้ตรงนี้ลูก สวยไหมลูก
สวย
ฮะเห็นเห็นเห็น
นั่นนั่นบ้ามันอยากเล่น
เพราะน้ำตก
น้ำตก
องุ่นพุทราสาลี่ฟ้าหลั่งลิ้นจี่ทับทิมบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ เฮลเฮลเฮล พีชพีชพีชเมลอนบลูเบอร์รี่แห้วพีช ส้มโอค่ะ มะปราง
เราฟังมาลานมันช่วย นี่มันไกลๆแบบมันภูกระดึงข้างบนเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ฟ้ามัน
อืม
ครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติไทรทอง ลานกลางเต็นท์ ผาพ่อเมือง อืมก็ว่าอยู่ว่าทำไมคนมาเยอะจังลานมันสวยนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นวิว หน้าผา เดี๋ยวจะพาไปดูครับนี่ตอนนี้ ฝนกำลังลงเม็ดหมอกก็กำลังมา เรายังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะครับตรงนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการ มีอาหารตามสั่งดารินกับ คุณครูก็เข้าไปแล้ว ส่วนอันนี้ ฮอดแล้วเด้อผาหำหดก็คือไปดูผาหำหดอะไรพวกนี้นะครับ ฝนกำลังมาครับนี่หมอกหมอกกำลังลงเลยคืนนี้เจอหมอกแล้ว อากาศก็เย็นๆนะครับตอนนี้ยี่สิบน่าจะได้ละ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วเดี๋ยว ไปกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวยังไม่ได้หาที่กางเต็นท์เลยนู่นเห็นหมอกไหมหมอกขาวๆอะ ไปแล้ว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 ฝนตก
มาเร็วลิน
ครับเราก็กางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ ลานกางเต็นท์พื้นเยอะเลยนะครับแต่สำหรับคาแคมป์ต้องจอด บริเวณนอกๆหรือว่าที่เราไปจอดเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็มีฝนตกลงมา เดี๋ยวจะพาไปดู วิว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง โอ้วิวสวยนี่ยังไม่ได้เดินมาเลย ตอนนี้ได้ดินหลับอยู่ในเต็นท์นะเดี๋ยวตื่นจะพามาตรงนี้ คืนนี้น่าจะ เย็นๆอยู่แหละ เมื่อวานเขาบอกว่าประมาณสิบเก้ายี่สิบองศา ตรงนี้น่าจะเป็น เออที่ถ่ายรูปนะ นี่สวยอยู่ อืมวิวสวย เดี๋ยวเราได้ดินตื่นแล้วจะมาถ่ายรูปด้วยกัน วิวดีครับสวยมาก โอ้สำหรับเช้านี้นะครับ เวลาหกโมงเช้า วันนี้เราเจอทะเลหมอก หนามาก หวังว่าจะอยู่นานนะจ๊ะ พี่ๆมาถ่ายรูป หลังจากที่ตื่นเช้ากันนะครับ เราก็ เจอทะเลหมอก ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์แล้ว ขับออกมาประมาณห้าร้อยเมตร มันจะเป็น ผาชมดาว ถ้าเข้ามาก็จะถึงก่อนอยู่ขวามือ แต่นี่เรากำลังจะออกกลับไปแล้ว สำหรับ ดารินนะ สำหรับลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ ก็ เป็นลานกลางเต็นท์ที่มีวิวที่สวยนะ เมื่อเช้าเราก็ เจอทะเลหมอก เนี่ย แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ หมอกมันเริ่มฟุ้งแล้วครับ ก็ คาแคมป์ก็มาได้นะครับ มีที่จอด อยู่ ส่วนค่าบริการก็อุทยานทั่วไป ห้องน้ำดีไม่มีไฟฟ้าให้ใช้ เอ่อ มีอะไรอีกอะสัญญาณ มีน้อยมาก แทบจะไม่มีเลยครับ ต้องเตรียมตัวมาด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับอุทยานแห่งชาติไทรทองก็น่าจะ จบคลิปไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เราน่าจะไปต่อกันที่ ทุ่งกระมัง ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ